อืมร้อน อืม สวัสดีจ้าพี่น้องช่องนู๋เอ๋ Channel เด้อจ้าพี่น้องจ้าวันนี้จะพามากินกินก้อยกินลาบเด้อจ้าพี่น้องจ้าจะเป็นก้อยหมูเดี๋ยวจะไปหั่นเป็นชิ้นๆผักก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแจ่วพริกป่นใส่บักนาวด้วยจ้านี่ก็จะมีทอดหมูในหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็อันนี้ทอดปลาสลิดนะจ๊ะ พี่น้องนี่กองข้าวน้อยของนู๋เอ๋ ขอรอเคเลย <laughs> คืออยากคืออยากก้อยหมูแม้ไม่ได้กินนานแล้ว แบบว่าหั่นเป็นชิ้นหน่อย มีหน่อยมาก้อยอ่ะ อืม สมอยาก อืม หมูบักไว้สองมื้อ จะอ่อนหัวหอม อืมร้อน อืม อืม เอ้า ไฟตกบ่ หึ ไฟตกบ่ปึ๊บปึ๊บ เห็นนะ งง ดิฉันงงกับไฟ อืม หัว เมื่อถึงมาตกแล้วแสงสว่างของฉัน ใช้ไฟเยอะ ครับ ก้อยหมูยังแซ่บเลยพี่น้อง อืม อืม หมักคือรสดี ซอสหอย ซอสแม็กกี้ แล้วก็ ผงนัว มันก็พริกไทยนะคะอืมอร่อยอืม ดิฉันทำกับข้าวแบบ น่ากินเนาะ <laughs> ฝีมือเจ้าของอร่อยสุด อืมหัวหอมแข็ง จะอ่อน เบื้องอ่อนหัวแมงหัวย้ายไง อืมเป็นจะขั้นสมนะ ช่วงนี้งดของมันบอกไป อืม ฉุน หัวน้ำตาแตกพี่น้อง ก็หายเลย น้ำตาแตก น้ำตา น้ำตาของดิฉัน ช่วงนี้เทรนกรีดกรีดกรีดตาอย่างนี้กำลังมาแรงเลยจ้ะ กินน้ำผักผลไม้ปั่นไปเอ้ยกินน้ำผักผลไม้ปั่นเนาะไปหนึ่งแก้วแล้วค่ะก่อนกินอาหารเนาะ เพื่อผิวพรรณที่สวยงามของเรา <laughs> เพื่อสุขภาพที่ดีของเราด้วย อืม อืม บ่เบิด ไม่หมด เขานิ่ม เขาไหม้ ก้อยกับเผ็ดเด้อพี่น้องเบิ่งสีสันบด ใส่พริกบ่แม่นน้อยๆ เผ็ด น่าที่สู้ฉันหายไปไหน ว่าเผ็ด อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจะท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะจ้า